หากภรรยาเช็คโทรศัพท์ใช้กฎหมายข้อไหนสู้ได้บ้าง
ผิด กูบอกเลยว่าผิด อันนี้ความรู้สึกล้วนๆ เป็นผัวเมียกันทำไมต้องมาเช็คโทรศัพท์วะ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะเว้ย ต่อให้มีทะเบียนสมรสก็ทำไม่ได้ ทะเบียนสมรสมันไม่ได้ให้อำนาจในการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะเว้ย ผิดพรบคอมมาตรา 5 มาตรา 7 มีโทษตั้งแต่จำคุก 2 ปี 40,000 กับ 10,000 6 เดือนเลือกเอาเลย และโดนฟ้องแพ่งอีกละเมิดสิทธิ์ทำไม่ได้นะบอกไว้ก่อน
เดี๋ยว
พวกแบบไม่ต้องอย่ามาห้ามกู
จะจำคุกเมีย
มันเช็คโทรศัพท์ได้ยังไง มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล จดทะเบียนไม่จดทะเบียนก็ทำไม่ได้เข้าใจป่ะ
จะจำคุกเมียเหรอ
ฮะ
จำคุกเมียเหรอ
โอ้ยกูอยากให้จำมาก ลองดูดิ ไอ้กูมีหลักฐานกูดำเนินคดีจริงๆอ่ะ
อ๋อ
เอาดิพรบคอมต่อให้จดทะเบียนสมรสก็ดำเนินได้ ของกูเลย กูอยากจะบอกเลยกฎหมายสูงสุดของประเทศนี้ไม่ใช่รัฐธรรมนูญหรอก ใหญ่กว่ากฎหมายกฎเมียนี่แหละ เนี่ยกูพูดจากความรู้สึกนี้ถามกูให้ความรู้ประชาชนอยู่นี่ไง มันตรวจสอบกันไม่ได้ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล ทะเบียนสมรสไม่ได้อำนาจในการละเมิดสิทธิ์ ขอกันดีๆก็ได้ ถ้าให้ความยินยอมไม่ผิด แต่กูไม่ยอมไง จ้ะ สวัสดีครับ อันนี้ให้ความรู้ประชาชน